เอาเอาเนี่ย
เอาลองขี่ไปแล้วเบิ้ง
มันสิเป็นหยังบ่ติดเลยนี่
ผมมองของผมขี่ไปแล้วบ่ติด
โอ้ยของปลอมละ
เอา เอ้ย
เดี๋ยวเอา
ตัดแม่เว้ย
เอามันบ่ติดเลย
เอาไปไปก็ลังไปยุ่น
นี่
เอา
นี่บ่ติด
หลวมหลวมเอา
เอาไหม
แม่น
รวมรวมตัวนี้
หลวมหลวมเอา
เออ
ไฟเบิดละ
บ่ติด
เอาอย่างนี้
มันบ่แม่นไหนมันบ่ติดไอ้นี่มั้งมันเข้าเกียร์ก็บ่ติดเด้
บ่ครับคันคันเขาเกียร์บ่ติดเลยครับเขาเกียร์สตาร์ทบ่ติดเลย
เออ
เอา
ไฟเบิด
เอาไหนมาขี่ไปลิฟต์ได้ไหมพูดไหม
เอาคลิปคลิปคลิป บ่ได้ชาร์จไว้ เอาสั่นบวกหรือบวกว่าระเบิดเด้ลิฟต์ระเบิดเด้
เอาไป
เอา
เอา
เอ้ยบ่แม่นดอกอันนี้
นอนแห้งอย่างนี้ครับ เอาครับนี่นี่
เอาไว้เอาไว้เอา
เอ้ย ไฟมันเบิดคักปานนั้นบ่มันคือบีบแต่เด็กน้อยเด็กน้อยคือบีบแต่เล่นอยู่
ไปสองหน่วยเราเพียงกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้คีบใส่อ่ะเฮ้ย เอาคีบใส่นะคีบบวกบวกใส่บวกเลย แหมฮอนหูหูอยู่ แดงใส่บวกเด้อ เอ้ยบ่แม่นแล้วนี่
เดี๋ยวมันยังมัน
เอา
บ่แม่นเหี้ย บ่แม่นดอก
เจ้าน้อยลูกค้าเขาว่าเบิ่งบ่ได้ขายย้อนนี่หรอก
บ่แม่นว่า คือบ่เหยียบคลัตช์ลองเบิ่งแหน่
นั่นแล้วขายไปยังวะอย่าเบรกว่ะ
เหยียบเบรกไว้น่ะเออ ไฟเบิดซ้ำ
สองหัวเลย ไอ้กัน ยี่สิบสี่เล่น
เฮ้ยมันสิอั่น
สบายเลย
วันนี้มีมีเปล่าขั้นคุณ
เอ้าคือบ่เฮ็ดให้มันติดเดี๋ยวนี้มันอันนั้นแล้วแหม
ได้เฮ็ดเลยไหม
เฮ็ดเออเฮ็ดให้มันอันนั้นตัวนะพี่อันนั้นก็ปานนั้นสิยกอันนั้นเนาะ
ยี่สิบสี่เปิ้นข้าวเดียวนี่
แยกแยกน้ำมันกันไหน
แยกน้ำมันไว้แยกน้ำมันไว้
มาแล้วครับถึงแล้วมันคุณบลง
จอดดนบ่ บ่แม่น แม่นบ่ได้ใส่เบรกมือไว้บ่เอาใส่เบรกมือไว้กันนะ ดึงเบรกมือไว้กันนะ ดึงเบรกมือใส่กันนะ เออ สตาร์ทเลยเร็วๆเฮ้ย โบแมนโบแมนตัวนั้นเออ
เออพยายามก็โดดไปแล้ว
ถอดแม่ถอดแม่ถอดแม่เออ เออ มา
ยกไปเลยยกไปมาท่าน
งานยุ่งๆ
ท่านเลย
นะฮะเดี๋ยวเราจะเอารถคันนี้นะ ไปยกเครื่องพี ตัวนั้นออกนะยังอยู่กับคันนั้นอยู่คันนี้อยู่ รถจอดนานครับ เอาขี่เป็นหมดเนาะ ติดเบรกมือได้ไหม ไป ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะขายขายครับสามตันดีเซล ล้อตันทั้งสี่เส้นนะ สามตันนะครับเดี๋ยวเราจะไปยก คันนั้น มีสามระบบมีขึ้นลง นะฮะดึงเข้าดึงออกงาสไลด์นะตัวนี้ไม่ได้เทงานะครับ เกียร์ออโต้ครับ ใหญ่ครับ ดูในโทรศัพท์มันจะดูเล็กนะฮะแต่ถ้า ดูตัวจริงนะใหญ่สวยนะนิสสัน เป็นนิสสันนะครับ ไม่ได้เอาไปโชว์ข้างนอกก็เลยไม่ค่อยได้นะ มามาโชว์มาชมกันครับทีนี้ ระบบดีทุกอย่างเลยนะ นะฮะระบบ อ่าวง power เครื่องยนต์ มาทีนี้จะขึ้นไหมสามตัน คลิปที่แล้วเอาคันนั้นนะ มา อะไรล่ะเขาเรียกเอามายกมันไม่ขึ้นนะมันแรงสองตันห้าแต่แรงมันหมดแล้วครับมันแก่แล้ว แว่นตาไม่ค่อยดีแล้วคันนั้น เดี๋ยวเราจะเอาลงเองนะลงเอง
ไม่มาทางนี้นะพี่
นี่ครับสไลด์เวลายกขึ้นแล้วก็สไลด์ไปทางพุ้นด้วยนะสไลด์ไปทางพุ้นเพราะว่ามันจะติดอันนี้ ถ้าระบบสไลด์มันก็จะเป็นระบบนี้ครับ ลองขึ้นดูครับ สามตันจะขึ้นไหม กับความ ความยาวของมันนะ ถ้าสามตันนะมันต้องยกกลางๆตรงงานะครับระบบพวกนี้ ถ้าเป็นลำงาก็จะดีอย่างหนึ่งก็เราต้องไป เทเวลาขนแก้วขนขวดขนยางพาราขี้ยางพวกนี้เทขึ้นรถได้เลยอย่างเงี้ยนะครับ อ๋อ ว้าวเด้อเฮ้ย ว้าวเบ้อเฮ้ย ขึ้นเลยขึ้นเลยนาย ส่วนงานมาทางซ้าย ยกขึ้นก่อนยกขึ้นก่อนยกขึ้น ยกขึ้นไปยกขึ้นไป ยกขึ้นไปเลยนะแทงให้มันรุดเลยเออนั่นแหละเออไม่ได้ดีตา แหว เฮ้ยอย่าไปไกลเลยเฮ้ยเฮ้ยงาอันนี้มันอันตรายอยู่ดิ สู้แล้วบ่สู้แล้วบ่สู้แล้วบ่ เอาตามลงนะตามลง ถอยถอยตามมาตามลง ตามลงให้สุดที่สุดอ่ะ นี่ฮะ ไปถอดเกียร์ออกแล้วก็สีน้ำยาสโลมไว้ได้ไหม แหว แหว แหวเลือดเลือดคือเป็นสีดำวะ
แตกเลยบ่
บอกแมน เฮ้ยเงาคนนะแข้งวะเล็บ เอาก็เครื่องรุ่นนี้ก็เดี๋ยวจะไป ส่งลูกค้านะครับพร้อมหม้อน้ำนะนะหม้อน้ำกับใบคุมนะฮะ เดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้าเดี๋ยวชโลมไว้ ฮะถอดเกียร์ใช่แล้วก็ชโลมไว้เกียร์สวยๆอยู่นะไม่เยิ้มเลยอ่ะ อันนี้อย่างเสียนั้นห้องมาได้ป่ะ อ๋อ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะคิดจะซื้อคิดจะขายครับ คิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับ